ติดฟันแล้วก็ ติดเอ่อ slow นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหลังเดี๋ยวเรา
อืมอร่อยจังเลยค่ะ
บ้างนะ
อืม
นะ ต่อนะครับต่อต่อต่อเป็น
<laughs>
ดาบ legendary นะครับดาบดำ นี่โอ้โหตีแรงมากครับ เป็นดาบที่ตีแรงที่สุด
น้องทำกับข้าวอะไรคะ เอามาชิมหน่อยค่ะ
เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวนะครับเป็น
อื ม ยัมมี่ ยัมมี่ อืม
แทนแล้วกันนะอ่ะซอมบี้ธรรมดาลองละนี่
อร่อยไหมคะ
ยี่สิบ เอา legendary ฟันชึบ
น้องปิ่นอร่อยไหมคะ
ชึบเป็นไงโอ้โหได้ทองด้วยนะครับ ไปแล้วได้ทองก้อนเดียว
อันนี้สภาพคนป่วยตอนกลางวันนะคะ
ก่อน
ตอนไม่ไอนะคะ
เดี๋ยว อืมถ้าเป็นตาตอนถ้าเราไม่รักษา
เพิ่งไปดูดเสลดมาใหม่ๆ ดูดเสมหะ
เปิ้ลอยู่นิ่งๆครับ
ดูดน้ำมูก ไปพ่นยามา
มาลองดู
อื
ดาวกระจายกันบ้างนะครับตอนนี้
ม การก็จะดีขึ้นนิดหน่อย อ้าว
เดี๋ยวก็ตายอยู่ดี
อืม ตอนนี้ดีขึ้นสุดแล้วเนี่ย อืม น้องปิ่นชิมสิคะ อร่อยไหมคะ
นะครับปลาดาวกระจายก็โคตรมันเลยนะ
โอ้ ยามี่
เอา ถ้าสมมติว่า
ยามี
เอาแบบ
<laughs>
อะไรนะแบบสู้ระยะไกลนะฮะเอาใช้ดาวกระจายก็ได้นะ
ให้แม่อ้ำด้วยหน่อยค่ะ
เอาเดี๋ยวเราไปลองสู้กับตัวโหดๆกันดูบ้างนะครับว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะอ่าก่อนอื่นเลยต้องหาของกินก่อนนะ
อื
น้องเปิ้ลกินไหมนี่
ม ยัมมี่ ยัมมี่
ไป
เอาให้พี่วินค่ะ